สวัสดีค่ะ สวัสดี รถเก๋งมาให้ดู 3 คันเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลเข้ามาจะไปดูรถกันนะเซ็นเตอร์ของเราเนาะสำหรับช่องทางการติดต่อสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเราเบอร์โทรศัพท์เบอร์แรกเลยนะคะ 0899695577 0856617779 นะคะ ข้อมูลนะคะ ลูกค้าอยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ โทรเข้ามาได้ หรือเข้ามาใน ID Line ของเรา SINCHAI ค่ะตามด้วยเลข 2 สินชัย 2 สาขาขอนแก่นของเราเนาะหรือว่าจะสแกน QR code เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ฟังไม่ทันนะคะ หรือดูไม่ชัดเนาะสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย เดี๋ยวเราให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนึงนะคะ เบอร์โทรสำหรับเบอร์โทรของเรานะคะ วิ่งอยู่บนหน้าจอก็มีเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราไปดูรถคันแรกกันเลย สำหรับรถคันแรกของเราวันนี้นะคะ เป็น Honda Accord นะคะ ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์ 2.4 ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปี 08 ปี 08 นะคะ ตัวนี้นะคะปี 2008 นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2. เลยนะคะสำหรับ Honda Accord คันนี้ของเรานะคะ ราคานะคะจัดราคาโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นสุดๆเลยนะคะ เหลือเพียงนะคะนี้ นะคะ ไปรถกันเลย ของเราค่ะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีครีมอย่างดีเลยนะคะ จะพูดยังไงดี เพราะว่าตัวนี้สวยครบทุกอย่างเลยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัย multifunction นะคะ พวงมาลัย multifunction ตัวนี้นะคะระบบนะคะสุดยอดมาก มีระบบ cruise control ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลลายไม้ มีจอ navigator ตัวนี้ครบจริงๆนะคะ ครบคันจริงๆ และที่สำคัญไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ทั้งหมดนะคะแอร์แบ็ก เลยทีเดียวนะคะสำหรับ Honda Accord ของเราตัวนี้ ราคาเพียง 329,000 มากนะคะสวยมากจริงๆ Airbag ทั้งหมดอยู่ที่ 8 ใบพวงมาลัย multi นะคะ ตัวนี้ นี่เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ แคปรูปแคปหน้าจอกันเลยนะคะ สำหรับ Honda Accord คันเราของเราตัวนี้นะคะ สวยและคุ้มสุดๆกันเลยเนาะเราไปดูคันที่ 2 กันเลย นะคะเป็นนิสสันมาร์ชนะคะ ตัวนี้นิสสันมาร์ชนะคะ สีสวยมาก ปีใหม่ นะคะสำหรับของเรานะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 1.2 เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปี 2018 ปี 2018 นะคะ ราคานะคะ ราคาจัดราคาถูกๆกันไปเลยนะคะ ผ่อนยาวๆสบายๆกันไปเลยนะคะ เหลือเพียง 299,900 บาท ตัวนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ 6,130 บาท 6 ปี 72 งวด ผ่อนยาว 84 งวดค่ะ จัดไปเลย 5,560 84 งวดนั่นเองของเรานะคะ ปีใหม่มากปี 2018 ตัวนี้นะคะ Airbag 2 ใบนะคะ Airbag 2 ใบนะคะ ตัวนี้สวยมากแอร์วิทยุเครื่องเสียงพร้อมใช้งานและที่สำคัญนะคะ ได้ไปเหมือนได้รถใหม่ 99% กันเลยทีเดียวเนาะตัวนี้ใหม่จริงๆนะคะ เลขไมล์วิ่งมาน้อยมาก รถปี ความเหมือนยังไม่ได้ใช้ 5 ประตูนะคะสำหรับนิสสันมาร์ชตัวนี้ 5 ประตูค่ะ ราคานะคะ 299,900 ผ่อน 84 งวด 5,500 กว่าบาทเองนะแคปรูปแคปหน้าจอกันเลย เนาะสำหรับนิสสันมาร์ชค่ะ ใครสนใจถามข้อมูลเราได้นะคะ เราไปดูคันที่ 3 นะคะ คันที่ 3 เป็น Mitsubishi Attrage นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 1.2 เหมือนกันนะคะเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ปี 2015 ปี 2015 นะคะ ตัวนี้ราคาจากปกติ 2,900 เหลือเพียง 269,900 ลดพิเศษไปเลย 10,000 บาทนะคะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ 5,000 งวดนะคะ ลูก จะถาม โปรโมชั่นดีๆของเราเนาะ ตัวนี้นะคะสวยมาก สำหรับ Mitsubishi Attrage คันนี้นะคะ ใครสนใจแคปรูปแคปหน้าจอเลย เราไปดูภายในรถกันเลยนะคะสำหรับภายในรถตัวนี้เป็นเบาะผ้าสีดำอย่างดีนะคะ เบาะผ้าสีดำอย่างดี นี่เลยเนาะภายในสวยมากเลยนะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ตัวนี้เลขไมล์นะคะ ไมล์วิ่งมา 46,000 นะคะ 46,000 กว่ากิโลเมตรเองนะคะ สวยมากคุ้มค่าปี 2015 อะไหล่แท้ เครื่องนะคะ รับประกันคุณภาพเครื่องยนต์ของเราแน่นมากนะคะ เข้ามาทดลองขับกันได้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ยื่นเอกสารกันได้เลยนะคะ นี่เลยสำหรับ Mitsubishi Attrage ของเราเนาะใครสนใจนะคะแคปรูปแคปหน้าจอเลยทั้ง 3 คัน สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลย เบอร์นะคะ 0899695577 0856617779 นะคะ ID Line ของเรานะคะ SISINC.